สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำอาหาร วันนี้เราจะมาทำอาหารเกาหลีนะคะ เป็นผัดตีนไก่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่นิยมทานกันเด็กๆชอบมากนะคะ พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ไปตลาดเห็นตีนไก่ขาวอวบงามมากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะนำมาผัดใส่เครื่องปรุงรสอร่อยๆทานกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องลวกตีนไก่ให้สุกก่อนค่ะ ในขณะที่เรารอน้ำเดือดอยู่นะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย กระเทียมต้นหอมหอมหัวใหญ่นะคะ กระเทียมนี้เราจะบดให้ละเอียดค่ะ ส่วนหอมหัวใหญ่นั้นเราจะผ่าครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเตรียมผักหอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ โดยใส่ผงปรุงรสทาชิตะ ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล ใส่งาป่นนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เราตามด้วยจิ้นคันจางซอสเกาหลีนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ และขาดไม่ได้อีกอันนึง คือน้ำพริกเกาหลีค่ะ เป็นน้ำพริกที่เราปรุงแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ เพื่อความหอม เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาเตรียมลวกตีนไก่กันก่อนนะคะ ตีนไก่นี้เราลวกเพื่อต้องการดับกลิ่นคาว แล้วก็ทำให้สะอาด แล้วก็รับประทานอย่างมั่นอกมั่นใจนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็เอาตีนไก่ลงไปลวกให้เนื้อหันนะคะ เมื่อเนื้อหันเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วค่อยนำมาใส่เครื่องปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ เราทำแบบนี้ก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้ด้วยค่ะตีนไก่ที่เราลวกแล้วล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ก็นำมาผสมกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราเติมน้ำลงไปนะคะ เล็กน้อยไม่ต้องเติมเยอะค่ะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวให้ให้พอสุกแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ คนเกาหลีบอกว่าตีนไก่นี้เมื่อทานบ่อยๆมันก็จะไปบำรุงไขข้อผู้สูงอายุที่ปวดตามข้อตามหัวเข่านะคะ ถ้าทานบ่อยๆก็จะบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ เราจะเคี่ยวจนกว่าตีนไก่นั้นสุกเปื่อย แล้วถึงจะนำออกมารับประทานนะคะ รสชาติก็จะออกหวานเค็มเผ็ดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หอมน้ำมันงาค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นวิธีการผัดตีนไก่แบบเกาหลีมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ